สวัสดีครับอยู่กับเราช่องสีดอทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับผมนะครับ ก็หลังจากที่หายกันไปนานสักพักนะครับผมก็นี่ก็เป็นควานอีทเองนะครับผมนี่ครับก็เนื่องจาก ติดเรียนนะครับผมติดเรียนหนักพอสมควรนะครับผมช่วงเปิดเทอมแรกนะครับผมก็เรียนหนักพอสมควรนะครับเป็นเรียนออนไลน์นะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับผมก็เรียนเช้าถึงเย็นนะครับผมแล้วก็ทำงานส่งอาจารย์อย่างนี้ด้วยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยว่างเลยนะครับผมก็ห่างหายกันไป 2-3 สัปดาห์ได้เลยนะครับผม2 สัปดาห์ เกือบเดือนได้นะครับผมหายไปก็พอ สมควรนะครับผมสักระยะใหญ่ๆเลยนะครับผมกลับมาอีกทีก็มี เสาให้พี่ทองคูณนะครับผมนี่ครับผมก็มีความดีใจนิดนึงนะครับผมนี่ครับอันนี้ก็เป็นน้องๆนะครับผม นี่ครับปฏิกิริยาของน้องน้ำฝนกับเด็กชายขวัญนะครับผมนี่ครับคิดถึงกันไหมนี่นี่ครับเมื่อกี้ก็เดินขึ้นมาน้องน้ำฝนเรานี้ร้องเล่นเลยนะครับผมนี่ครับเล่นเลยนะครับ นี่ครับความน่ารักของสองพี่น้องเขานะครับ นี่ก็เป็นเด็กชายขวัญกับน้องน้ำฝนเรานะครับผมบรรยากาศวันนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับผมเรามาสอบถามพี่เจมส์นะครับผมเหมือนฝนตกหนัก มากี่วันแล้วนี่ทำไมดินแฉะแฉะจังเลยนะครับผมนี่ครับ มันจะมีดินแฉะ นี่ครับ นี่ก็เป็นน้องน้ำฝนของเรานะครับผม นะครับโอ้ฝนโอ้กินจนท้องออกโอ้ไม่เล่นไม่คุยแล้วนะครับผม <laughs> สองพี่น้องเขานะครับ สองพี่น้องกินหญ้าตามสบายใจเลยนะครับผม นี่ครับดูน้องน้ำฝนเรานะครับ เราจะพามาหาพี่ควานนะครับผมพี่เจมส์นะครับ อันนี้ก็นี่ดูบั้นท้าย <laughs> อันนี้ก็เป็นพี่ควานสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับผมทำอะไรครับ
ปลูกหญ้าครับผม
นี่คิดถึงกันไหมครับผมหลังจากห่างหายกันไป
คิดถึงเหมือนเดิมเลยครับ
<laughs> หายไปนานพอสมควรนะครับผม
ครับผม
นี่ครับเนื่องจากติดเรียนนะครับผมนี่ครับอันนี้ทำอะไรครับผม
ก็ปลูกหญ้าครับผม
ปลูกหญ้านะครับผม
เอาหวานหญ้า
ทำนานยังนี่ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อตะกี้นะครับผมเพิ่งมาเมื่อตะกี้เลยนะครับ
ตั้งแต่เช้าแล้วครับผม
ตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม
ครับ
โอ้ นี่ก็ ทำพันหญ้าใช่ไหมครับผม
ปลูกหญ้าครับ
เขา อ๋อแต่ผมจะพูดอะไรเมื่อกี้ <laughs> ลืม
ตอนนี้ก็ ปลูกหญ้าเลยครับผม
ได้พันหญ้ามาปลูก
ครับ
ผมจะพูดอย่างนี้นะครับผมพันหญ้าก็เป็นพันหญ้าของตัวเอง
ครับ
นี่ครับผมพูดผิดนะครับผมลืมนะครับไม่ได้พูดนานนะครับ
ของคนอื่นนะครับไม่ใช่ของตัวเองหรอกของคนอื่น
ของคนอื่นนะครับผม
แต่ว่าเขาให้ ก็ขอเขาใส่สองใส่ก็เอามาปลูกอย่างนี้นะครับ
ผมก็ไม่ทราบนะครับผม
ครับ
ก็เพิ่งมาอย่างนี้นะครับผม ครับ ยังไงบ้างครับผมบรรยากาศครับ
แต่ว่านะครับทุกวันนี้ไม่ค่อยร้อนครับผมก็เลย
ฝนตกหนักไหมนี่ครับผมอยู่บ้านนี่ครับ
อยู่บ้านก็ฝนตกหนักครับผมเมื่อวานก็ตกหนักพอสมควรแล้วครับผม
ตกหนักพอสมควรนะครับผม
ก็เลย
ก็ได้ปลูกหญ้านะครับผมช่วงหน้าฝนนี้คือช่วงปลูกหญ้านะครับผม
ครับผมก็เลยปลูกหญ้าเลย ครับก็ได้พาน้องๆมาอยู่ด้วยแล้วก็ปลูกด้วย
แล้ว พี่ทองคูณอยู่ในนี่ครับผม
อ๋อพี่ต้องพูดอยู่อีกที่หนึ่งครับผมก็
เข้าป่านะครับผม
ครับผมก็พอดีว่า ก็ ต้องเปลี่ยนที่เขาครับผมพอดีก็ ที่นอนเขาก็เชะ
ครับผมโอ้
ต้องสลับเปลี่ยนทุกวัน
ครับผม
ครับผม
นี่เข้ามาดูอีกทีนี้มีเสา4เสา5เสาเลยนะครับผมนี่โอ้พี่ทองคูณจะได้บ้านแล้วตัวนี้นะครับผม
โอ้ ก็ต่อเติมทีละเล็กทีละน้อยละครับ
ครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับคะแนนของคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับผม
นี่ครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้มานานพอสมควรเนาะครับผมเนื่องจากติดธุระนะครับผมพี่เจมส์คนเดียวแล้วครับผมก็ไม่ทราบว่าคลิปเป็นยังไงบ้างเนาะครับผม
ครับ
<laughs> เป็นยังไงครับ
ว่าเลยครับ
<laughs>
ทำก็ผิดๆถูกๆก็เราก็ต้องทำให้ชมถูกด้วย
ครับผมอยู่คนเดียวเหงาไหมครับอยู่คนเดียวเหงาไหมนี่
โอ้ครับผมไม่เหงาเรามีช้างอยู่ด้วยครับ นี่
ได้ข่าวว่าฟุ้งซ่านนะครับผมอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านนะครับผม
ผมไม่ได้ฟุ้งซ่านหรอกพอดีว่าผมก็มีช้างนะครับผม
มีช้างครับมีช้างก็ไม่สนุกเท่ามีน้องหรอกมั้งผมว่านี่
ผมว่าน้องเรียนจนขึ้นเหลืองแล้ว
<laughs> เรียนหนักพอสมควรนะครับผมแต่พี่เจมส์นี้ฟุ้งซ่านมั้งครับผมสงสัยจะคิดถึงหรือเปล่านะครับ <laughs> นี่ครับดูน้องน้ำฝนเรานะครับนะครับนี่
ก็ต้องสู้นะครับผม ก็ทุกวันครับก็ถ้าว่าฝนไม่ ก็ว่าแดดไม่ค่อยแรงก็จะพาน้องๆมาปลูกหญ้าอย่างนี้นะครับ
ก็น้องเราก็อยู่ข้างๆเลยนะครับผมพี่เจมส์ก็ปลูกหญ้าเรานะครับ
ครับเราก็ปลูกด้วยแล้วก็อยู่อบอุ่นครับผม
นี่ครับก็เนื่องจากผมก็ติดเรียนด้วยนะครับผมนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม ก็เป็นช่วงแรกด้วยนะครับผมช่วงมหาลัยเปิดช่วงแรกด้วยนะครับผมนี่ครับนี่ก็เริ่มจะ อยู่เนื้ออยู่ตัวนะครับเหมือนกับจะเข้ารอยแล้วนะครับผมก็เวลาเรียนอะไรก็น่าจะเริ่มรู้แล้วนะครับผมแต่ก่อนคือเรียนออนไลน์นะครับผมก็ยังเรียนออนไลน์อยู่นะครับผมณตอนนี้นะครับผมก็เพิ่งเรียนเสร็จด้วยนะครับผมเมื่อกี้เลยนะครับผม นี่ครับ น้องน้ำฝนเรา
เยอะ
นี่ก็เป็นวิธีการปลูกนะครับผมวางอย่างเดียวเลยนะครับผมสูตรพี่เจมส์นะครับผม
ใช่ก็ต้องปอกเปลือกอีกครับขั้นแรกก็ต้องปอกเปลือก
ปอก
ก็วาง
เขาเรียกว่าปอกเปลือกหรือปอกอะไรปอกเปลือกมันจะเหลือเลยครับผม
นี่กระปอก
ปอกใบออกนะครับผม
ใบนั่นแหละครับผม
<laughs> ถ้าเปลือกนี้มันไม่ใช่นะครับผมปอกเปลือกนี้ก็น่าจะปอกออกหมดเลยนะครับผม <laughs> นี่ครับ
ปลูกอย่างนี้นะครับเสริมไปเทียเล็กเวลาให้เขากินในยามฤดูแล้งครับ
ดูครับ ดูน้องน้ำฝนเรานะครับ ทำอะไรนี่ฮะอยากกลับบ้านแล้วบ่นี่
นี่ครับปลูกอันนี้เสร็จก็จะกลับแล้วครับผม
น่าจะกลับบ้านไปถูเนื้อถูตัวนะครับผมกลับบ้านนะครับ
ต้องไปรับพี่สีดอทองคูณอีกครับผม
ก็อยู่ไกลไหมเนาะครับผมพี่ทองคูณนี่
ก็พี่ทองคูณก็อยู่
ขโมยแล้วขโมยแล้ว
ก็ไกลพอสมควรครับ
ขโมยหญ้ามากินซะแล้ว
ก็พอดีว่าเจ้าของสวนเขาจะไถสวน
เขาก็
เลยก็ให้พี่สีดอทองคูณไปล่ามกินใบไผ่
โอ้อันนี้คือดีอีกอย่างนะครับผม
ครับ
ได้ไปทำลายสวนให้ด้วยนะครับผม <laughs> ไปรื้อนะครับผมเรียกง่ายคือไปเขาเรียกว่าอะไรนะครับผม ไปช้างอยู่ที่ไหนคือ
ไม่ใช่ครับก็คือว่าเขาเรียกว่าทำความสะอาดสวน
นั่นเลยครับผมผมจะพูดอย่างนั้นเลยครับผมช้างอยู่ที่ไหนคือสะอาดเลยนะครับผม
ถางสวนให้ครับ
นี่ครับผมถ้าน้องช้างเราเข้าไปอยู่ตรงไหนนะครับผมน้องช้างเล่นต้นไม้นะครับผมทำความสะอาดให้เลยนะครับผม นี่ครับก็ พูด
ไงบ้างเนาะน้องอีดสบายดีหรือเปล่าเนาะนี่
เรี ยงความไม่ถูกนะครับผมพูดไปพูดมาก็หลงหลงลืมลืมนะครับผมหลังจากไม่ได้
เรียนขึ้นเยอะมั้ง
<laughs> โอ้ยผมก็ไม่ฟุ้งซ่านเหมือนใครแถวนี้หรอกนะครับผม ได้ครับว่าฟุ้งซ่านนะครับผม <laughs> นี่ครับผมเป็นเออไปเลยนะครับผมเออเลยนะครับผมเออเลยนะครับผมโอ้ดูเด็กชายขวัญเด็กชายขวัญมาขโมยหญ้าแล้วเอ้ยเอ้ยถอยถอย ดูครับเด็กชายขวัญจะมาขโมยแล้วนะครับผม นี่ครับดูครับ <laughs> ดูพี่ขวัญนะครับ นี่เอาอะไรไปไหน ไปไหน นะครับดูเด็กชายขวัญของเราเอาดูน้องน้ำฝนเออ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 ดูเล่นแล้วเล่นแล้วนะครับ เล่นแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับผมตามภาษาพี่น้องเขานะครับผมนี่นะครับผม นี่ก็ต้องสวัสดี FC ทุกท่านอีกรอบนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมนี่ครับผมก็ น่าจะขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสีดอทองคูณด้วยนะครับผม หากมีคำพูดหรือวาจาใดผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ